สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมา รีวิวชุดปิกนิกนะครับ หรือว่าชุดนอนนานั่นเองครับ เป็นชุดโซลาร์เซลล์สำเร็จรูป นะครับ ก่อนอื่นก็มา ดูข้างในกันเลยแล้วกันนะครับ บรรจุภัณฑ์ด้านในนะครับ ก็จะมีการกระแทกมาให้ นะครับ ในส่วนของแผง นะครับ เดี๋ยวเรามาดูสเปคแผงแล้วกัน นี่นะครับ แผงจะเป็นแผง10 วัตต์นะครับผม ก็ ขนาดก็ พอดีพอดีนะครับ ไม่เล็กไม่ใหญ่มาก เป็นโพลีนะครับ เป็นโพลีคริสตัลไลน์ นี้ก็จะมี รูปประกอบ นะครับ แต่ว่า รู้สึกว่าจะมีแต่ภาษาจีนนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ ไม่ได้ยาก เดี๋ยวเราอธิบายกันคร่าวๆ ต่อไม่ยากนะครับ ด้านในนะครับ เปิดเข้ามาดูด้านใน จะมีอันนี้เป็นขาตั้งแผง นะครับ มี ที่ชาร์จโทรศัพท์นะครับ นี่เป็น สายนะครับที่ต่อกับขั้วหลอด นะครับ เป็นขั้วเกลียวนะครับ ขั้ว E27 ก็ มีหลอดไฟมาให้นะครับ นี่ ก็ใช้งานง่ายๆครับ เพียงแค่ต่อเข้าหมุนเข้าแค่นี้นะครับ ส่วนตัวนี้จะมีสวิตช์ปิดเปิดนะครับ ควบคุม นี่จะเป็นแจ็คเสียบ นะครับ ก็จะทำเป็น ต่อมาสำเร็จรูปให้เรานะครับ เพื่อง่ายต่อการใช้งาน นี่ก็อีกหนึ่งหลอดก็เหมือนเดิมครับ หมุนเข้าให้แน่นนะครับ ต่อมาครับ อุปกรณ์อีกชิ้นหนึ่งก็คือ ตัวนี้จะเป็น ชุดควบคุมการทำงานนะครับ ชุดนี้ก็จะเป็นแบตเตอรี่ อยู่ด้านในนะครับ เป็น charger ในตัวนะครับ ด้านหลังนะครับ ให้ดู 360 องศานะครับ ก็จะมี สัญลักษณ์นะครับ บ่งบอกไว้ชัดเจน เรามาดูนะครับ ก็จะมีช่องเสียบ USB นะครับ ช่องนี้ ก็สำหรับ ใช้เสียบที่ชาร์จโทรศัพท์นะครับ ต่อมานะครับ ผมขอนอนแล้วกัน ช่องเสียบหลอดไฟครับผม มีให้มา3ช่องนะครับ นี่นะครับ ปรับความชัดหน่อย เสียบลงไปครับผม เสียบได้ทั้งหมด3หลอดนะครับ เราก็จะได้แล้ว นะครับจุดหลอดไฟ2หลอดของเรา ครับ ชาร์จโทรศัพท์มือถืออันนี้ก็จะเป็นปุ่มสวิตช์ปิดเปิดการทำงานนะครับไฟแจ้งสถานะ นะครับ12โวลต์กับ5โวลต์ ครับ ตรงนี้แบต ตรงนี้ชาร์จตรงนี้โซล่าครับโซล่าก็คือเราต่อแผงโซล่าเซลล์เข้าไปนะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูแล้วกัน ก็เช่นเดียวกันครับที่แผงก็จะมีสาย สำเร็จมาให้ นะครับ จะมีแจ็ค เสียบได้เลยครับ นี่ครับ นะครับ เพียงเท่านี้ครับการใช้งานนะครับไม่ได้ยุ่งยากเลยนะครับ เวลาใช้งานก็เพียงแค่เปิดสวิตช์ครับ อุปกรณ์ก็จะทำงานนะครับผมเดี๋ยวเราลอง ทดสอบดูแล้วกัน นี่นะครับ หลอดไฟก็จะสว่าง อันนี้ก็จะเป็นสวิตช์ เปิด นี่นะครับเดี๋ยวผมจะลองปิดไฟนะครับ เรามาดูนะครับ นี่ความสว่างนะครับ ส่วนที่ชาร์จโทรศัพท์ ผมจะลอง ชาร์จให้ดูนะครับ นี่ครับ ทำงานนะครับ ใช้งานได้จริงนะครับ ชุดนี้ก็เป็นชุดที่เหมาะสำหรับ การไป พก ติดรถไว้นะครับ ไปเข้าค่ายพักแรมเคลื่อนที่นะครับหรือว่าจะเป็น ชาวนาชาวไร่ชาวสวนเกษตรกรเรานะครับไปนอนนา หรือว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ขายนะครับก็เหมาะ กับการติดรถเร่รถหาบขายได้นะครับใช้งานได้ง่ายนะครับไม่ยุ่งยากนะครับ ก็นำแผง นะครับให้โดนแดดก็ชาร์จไว้ได้แล้วนะครับส่วนตอนคืนก็มีไฟใช้นะครับ2หลอดด้วยกัน นะครับ ใช้2หลอดแล้วก็สามารถชาร์จโทรศัพท์มือถือได้นะครับ ตอนนี้ก็มีแสงสว่างเป็นของตัวเองครับผม ยังไงสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับผม SR Solar Cell 061-106-5354 096-614-1354 ขอบคุณครับ